มื้อนี้ออกมาเบิ่งเพิ่นเก็บแตงค่ะ อันนี้เป็นสวนแตงของเพื่อนบ้านค่ะ ของยายนาง เพิ่นปลูกแตงไว้นี่ประมาณสี่แถวค่ะ เพิ่นเก็บไปละสองสามมื้อละ แตงนี่เป็นแตงที่ใหญ่ไวค่ะ ต้องเก็บทุกมื้อเลย เป็นแตงกวาค่ะ ระยะการปลูกของเพิ่นนี่แตงกวานี่ 45 มื้อแม่นบ่ ประมาณ 45 มื้อค่ะ
37 มื้อตัวนี้
37 มื้อเพิ่นว่าค่ะ มาเบิ่งค่ะ แตงนี่สิเป็นแตง เขาเอิ้นแตงรุ่นใหม่ๆ เนาะ รุ่นแรก สิอยู่นำโคนจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ค่ะ เก็บได้สองมื้อ อันนี้เป็นมื้อที่สอง ต้องเก็บทุกมื้อเนาะค่ะนี่
โอ้ย เว้นมื้อเดียวยังรอดสายตา
มันใหญ่ไวค่ะ แตงสี่แถวนี่เก็บได้มื้อละจักเข่งเนาะนี่
มันก็ค่อยๆ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ล่ะ
เพิ่นสิไปเก็บเริ่มต้นมาจากพุ้นค่ะ
หิวข้าวก็หิว
เริ่มต้นมาจากหัวแถวก่อน หม่องนี้วิวงามๆ ค่ะ มื้อหนึ่งเก็บได้จักเข่งเนาะนี่
เข่งนี่บ่
เออ
โอ้ย กะบ่ถืกก็ต้องตีเป็นถุงไปเนาะ
อ๋อ ตีเป็นถุงไป
มื้อนี้คาดว่าประมาณสักสี่ห้าถุงก็สิประมาณจัก 40-50 โลเนาะ
โลละ ถุงละ 10 โลแม่นบ่
ถุงละ 10 โลแม่น
เก็บอยู่ผู้เดียวค่ะ
<laughs> สามีไปเก็บบักเขือ
เออ เพิ่นมีบักเขือพร้อมเด้อ
มีบักเขือ
อันนี้คือสวนมะเขือ มื้อนี้เก็บบ่มะเขือนะ
เพิ่นเก็บอยู่นั่นเด้ ต้องเก็บบ่ทันแล้ว อ๋อ เพิ่นเก็บได้จักเข่งวะนี่ จักตาวะนี่ ตัดแล้วแต่
แตงนี่งามคักเนาะ
งามคัก
ดูแลได้ดีคัก มันเป็นหน้าฝนนำบ่หรือว่าจั่งใด
มันน่าจะเป็นที่เดือนของมันนำ
เป็นนำหน้าฝนนำดูแลได้ดีใส่ปุ๋ยใส่ยาจั่งใดคะนี่
หน้าฝน เป็นเดือน
คือดกคักแท้
โอ้ย ปุ๋ยเดี๋ยวนี้เว้นมื้อเลยนะ
ใส่ปุ๋ยดูคักค่ะ
หว่างหั้นนี่อัดสองมื้อเลย เพราะว่ามันต้องการปุ๋ยมากเลย แตง บ่ ช่วงเป็นหน่วยนี่แม่น มันสิใหญ่ขึ้นทันตา ใส่เช้าใหญ่แลงเลยเด้เพิ่น
บ่ มันใหญ่ไวเนาะ
แม่น
จั่งว่าเพิ่นเก็บขายได้ทุกมื้อค่ะ เอาตัวนี้คือเป็นเฉา
ๆ ก็เฮาน่ะ เขาบ่ให้ใส่ปุ๋ยอันทางเหง้าเวลามันเป็นหมากแม่นบ่ ให้ใส่ทางน้ำหยด แต่ว่าบัดนี้ สามีนั่นเพิ่นเวียกหลาย เพิ่นบ่ทัน เขาก็เลยใส่ ใส่ไปใส่มาถึง
พุ้นน่ะค่ะ โอ้ย แตงดกแฮงค่ะ อันนี้บ่ทันเก็บบ่ ยังหน่วยน้อยอยู่บ่
บ่ ยัง ประมาณนี้
ใส่ เฮาเก็บประมาณใด
นี่นี่
เฮาเก็บเป็นแตงอ่อนเนาะ
แม่น
ขายแตงอ่อนค่ะ
มันจะมีสามไซส์เพิ่นตัวแตง
มีสามไซส์ มีไซส์ใหญ่ จิ๋ว ไซส์น้อยพร้อมบ่
จิ๋ว เล็ก กลาง ใหญ่ คนละราคาเลยแหละ
บ่
แต่ปกติจิ๋วนี่มันได้ราคาดี แต่มันบ่ได้น้ำหนัก ก็เลยบ่เก็บมันนะ
อันหน่วยน้อยได้ราคาดีกว่าแม่นบ่
หน่วยนี้ก็ได้นี่ ซ้ำนี่ก็ได้นี่ ตัวนี้รองจากเบอร์จิ๋วเนาะ เบอร์เล็กสุดนะ
บ่ แม่น เขาต้องไปคัดไซส์อีกบ่เนี่ย
ต้องคัด แตงนี่ได้คัดนะ
บ่
แต่ก็คัดบ่ยากดอก
อ๋อ คัดไซส์คนละราคาค่ะ
คนละ
อันระยะการเก็บของแตงนี่สิเก็บได้ดนบ่
เก็บได้อยู่ประมาณเดือน หลังจากที่ปลูกแล้วเดือนกว่านี่ละ
เดือนกว่า
เพราะว่าเขาเก็บทุกมื้อเนาะ 30 มื้อนี่ก็โหยอดแล้ว สุดยอด
ตอนนี้ราคาเป็นจั่งใด
เขาว่า 100 200 ได้ล่ะ
อุ้ย ได้ราคาดีตัวนี้
ถุงหนึ่งแม่น บักแตงมันเฮ็ดยาก มัน
เฮ็ดถุง เฮ็ดถุงละ 10 โลแม่นบ่
แม่น ส่งเขาเฮ็ด 10 โล
โลละ 20 บาท
ถามเขาอันนั้นเขาบอกว่าถุง 200 ว่าซั่น
บ่
แม่น ก็บ่
ช่วงนี้แม่นอยู่ได้ยินข่าวว่าแตงราคาดี
อันเงินบ่ทันได้อยู่เด้ล่ะ เขาแบบเขาจะมาจ่ายมื้อนี้นะ เขาจะมาจ่ายมื้อนี้
เก็บนี่ดนบ่สิแล้วนี่ สี่แถวนี่
โอ้ย เฮาอยากฟ้าวอยู่ สิหาเฮ็ดแนวอื่นมันก็บ่แล้ว มันก็ต้องเปิดหานี่ล่ะ
เป็นตาปวดแอวเนาะ
โอ้ย บ่ต้องเว้า <laughs> มันอยากเกิดเป็นชาวสวนมันก็ต้องทนเอา ไผบ่ละอยากเฮ็ด
เออ มันก็มีขายทุกมื้อค่ะ
แม่น
ได้เงินทุกมื้อเลย เมื่อยก็ทนเอาค่ะ
เฮาก็ต้องเบิ่งอาชีพเขาที่ปลูกคือเฮาก็มีคือกัน เขาก็ยังหดเฮ็ดเอา นี่มันมีเบอร์สุดท้ายเนี่ย
ใส่
ที่เคยเฮ็ดตอน 2 ปีถุงละ 300 กว่านี่
เบอร์น้อยๆ นี่บ่
เขาเอิ้นเบอร์จิ๋วน่ะ
เบอร์จิ๋วนี่สิราคาดี
แม่น แต่บ่เก็บดอก บ่มีน้ำหนัก
อ๋อ บ่ได้น้ำหนัก พุ้นนะ เปิดขึ้นเบิ่ง อันนี้เขาบ่แม่นเบอร์จิ๋วแม่นบ่
บ่ อันนี้เบอร์เล็ก
เบอร์เล็ก เบอร์จิ๋วนี่สิขนาดนี้แม่นบ่
จิ๋วขนาดนี้เอง
นี่นี่
บ่ นี่ส่ำนี่
อ๋อ จิ๋ว จิ๋วนี่ส่ำนี่
แม่น อยู่จันทน์เขาจะมักแตงจิ๋วเนาะ
บ่ แตงจิ๋วนะ เอาไปกินกับน้ำพริก
เขาดินทรงชายแดนเขาจะมักแตงเล็กเนี่ย แต่ขนาดนี้ นี่
อันเขาสิเอิ้นไซส์ M ไซส์ L
แม่น
ไซส์ จิ๋ว S ไซส์จิ๋วนี่
จิ๋วเล็กกลางใหญ่
เออ
จิ๋วเล็กกลางใหญ่
พุ้นนะค่ะ โอ้ย ดกแฮงพุ้นนะ
ตัวนี้เกือบสิเป็นไซส์กลางแล้วนี่เนี่ย
ใส่
นี่ ไซส์ใหญ่บ่ทันมีนี่ นี่ มึงเด้อ มันจะบ่ นี่เนาะ มึงหัวมันเนาะ อันนี้จะเป็นเล็ก อันนี้กลาง จิ๋วนี่
เฮาต้องไปแยกเป็นถุงเป็นถุง
แม่น ถ้าจิ๋วก็คือเมื่อกี้เฮาว่าใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่งอะ
เออ ใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่ง
แม่น ถ้าใหญ่สุดก็ ตัวนี้มันเป็นใหญ่ดอก ยังเป็นกลางอยู่ ใหญ่สุดก็แบบพุ้นละ ใหญ่กว่านี้นะ คือมันลัดหล่อนกันเนาะ
เออ
มันก็จะเป็นลัดหล่อนกัน ก็บ่เป็นหยัง ยัดกลางไป
แตงนี่ได้ฉีดยาดูบ่นี่
เบิ่งอาการมันคือกัน
เบิ่งอาการ
น่าจะประมาณสักบ่เกิน 4 มื้อ
4 มื้อ
ช่วงเป็นหน่วยนะ ตอนที่ยังน้อยก็บ่ปานใด
4 มื้อ 5 มื้อฉีดเทื่อหนึ่งค่ะ
ถ้าพลาดแค่คืนเดียวนี่แม่งลงไปเลยเด้เนี่ย
บ่
ยอดกุดยอดลงค่อยนะ
โอ้ย ดกแฮงค่ะ ดกแฮง
ต้องดูแลอย่างดีอีหลีเด้ ผู้ใดถึงแบบบ่ค่อยอยากเฮ็ดแตงกันไง
มันเฮ็ดยากบ่
เฮ็ดยาก ผัวข่อยยังบ่ฮู้เรื่องเลย มีแต่ข่อยเป็นคนแบบกำกับเรื่องยาเรื่องมึงนะ ปุ๋ยต้นเล็กแล้วก็ปุ๋ยหมากคนละอย่างเลย
เฮาต้องใส่ปุ๋ยดอก ปุ๋ยปุ๋ยหน่วย
แม่น ปุ๋ยดอก ปุ๋ยหมาก ช่วงเจริญเติบโตกับปุ๋ยยูเรีย โอ้ หลายอย่าง
อันปุ๋ยดอกนี่เฮาใส่ปุ๋ยสูตรใด
ปุ๋ยดอกสูตร 8-24 8-8-24
แล้วปุ๋ยผลล่ะ
ปุ๋ยผลคือ 13-13-21
มันต้องเป็นช่วงเป็นช่วงเนาะ
ปุ๋ย 5-7-7 บ่ มีสองอย่าง
เราได้ใส่สูตรเสมอ สูตร 16 สูตร
ใส่อยู่ อิหยัง สลับ สลับ
สลับกันบ่คะ
แม่น นี่สมมุติว่าเฮาตัดไปแล้วมันจะเริ่มโทรม เฮาก็เปลี่ยนเป็นสูตรเสมอผสมยูเรียเนาะ ให้ใบมันแตกเขียวขึ้นมา
ฟื้นฟูใบ
แม่น เฮาสิเอาแต่หมากก็บ่ไหว ต้นสิโทรมนะ เฮาต้องก็สลับไปเป็นใบ เฮาก็ไปศึกษาคนที่เขาปลูกแตงคือกัน พวกหมู่เขา
แตงสี่แถวนี่ขายได้ทุกมื้อ เก็บขายทุกมื้อเลยค่ะ
เฮ้ย นี่เกือบจะเป็นใหญ่แล้วเนี่ย
ใส่แบบนี้
เกือบจะเป็นเบอร์ใหญ่สุดละ อีกจักหน่อยหนึ่งก็เป็นเบอร์ใหญ่ละ
เบอร์ใหญ่ละ ที่นี่เฮาขายมันสิราคา
มันราคาถูกลงกว่าหมู่
ราคาถูกลงแม่นบ่
สมมุติว่าอาจจะถุงละ 100 หรือโลละ 10 จังซี้เนาะ
ถ้ามันใส่ ใส่เบอร์ใหญ่
นี่แหละเกือบสิเป็นใหญ่ แต่บ่ทันได้ใหญ่ปานใด ยังเป็นกลางอยู่ อีก
ยังเป็นไซส์กลางอยู่
แม่น ใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่ง ประมาณออกมาส่ำนี้
แต่ถ้าข้อยกิน ข้อยสิมักกินหน่วยน้อยๆ อ่อน
ๆ แม่น
เอาไปจิ้มน้ำพริกจังซี้
น้อยหลายก็บ่ไหวดอก มัน ข้อยว่า
มันอ่อนหลายก็บ่เป็นละ แม่น น้ำหนักบ่ได้
เนี่ยเห็นบ่ มันยังรอดสายตาเฮาอยู่
<laughs>
เฮาเก็บเมื่อวานนี้ เฮาว่าเฮาเก็บ
อย่าให้รอดสายตา เดี๋ยวมันสิแก่
นี่สั่งแนวนี้แหละ มันต้องบางทีมันต้องให้เบิ่งขนาดนี้
ต้องส่องเบิ่งดีๆ ค่ะ
เนี่ย มันยังไปใหญ่จนเขาก็หิวเพราะเขานี่
ขนาดว่าเพิ่นเก็บทุกมื้อเพิ่นก็ยังหน่วยใหญ่ มันใหญ่ไวอีหลีเด้แตงนี่ เบิ่ง
มันติล่ะ
เนี่ย
สิเป็นไซส์กลางล่ะ
เนี่ยมันไซส์ใหญ่ล่ะเนี่ย
ใหญ่ไว
เกือบใหญ่แล้วเนี่ย ขนาดว่าเก็บทุกมื้อเด้นี่
เพราะว่ายิ่งมันกินปุ๋ยนะ มันยิ่งใหญ่
มันใหญ่ไว ใหญ่ไว
เหมือนปีกายกันเนี่ยนี่แหละ
บ่จ้างคนเก็บบ่
จักสิไปจ้างไผ
เบิ่งพี่น้องเอ้ย ตอนซ่อน มันกระดกคัก ลาวเก็บอยู่ผู้เดียวลาว
<laughs>
บักเขือนั่นก็เก็บคือกัน
บักเขือก็สามีเก็บ
ตอนซ่อน บักเขือก็หลาย นี่ค่ะ โอ้ งามคัก ดกของลาวอยู่ค่ะ
มื้อวานก็เก็บไปแล้วเด้
เวลานั้นเฮาก็ต้องแต่งใบ เก็บใบออกพร้อมแม่นบ่
แม่น เฮาก็ บางเทื่อมันหลายก็เด็ดไป มันแต่งยามขอมันเนาะ มันก็มีไปเบิด
เวลาเพิ่นเก็บแตงไปเพิ่นก็แต่งใบไปพร้อมค่ะ เห็นบ่ใบนี่ เพื่อว่าสิให้โล่ง เวลาเก็บแตงก็สิได้แนมเห็นง่าย แล้วก็ป้องกันศัตรูพืชพร้อมค่ะ